สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ รู้หรือไม่นะคะ แค่คุณดื่มแล้วไปขับรถเนี่ยค่ะ ไม่ต้องถึงกับเมานะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเสียชีวิตได้จากการขับขี่ของคุณเองนะคะ แค่คุณกรึ่มกรึมก็เป็นอันตรายว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุและทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ นี่เป็นข้อมูลที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสกับภาคีเครือข่าย ช่วยกันพูดในประเด็นนี้นะคะ แค่กรึ่มกรึมก็ถึงตายค่ะ
กรึ่มๆก็ถึงตาย เป็นข้อความสื่อสารจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ส่งถึงประชาชนเพื่อกระตุกความคิดในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตอกย้ำดื่มไม่ขับ เพราะแค่กรึ่มๆ หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียงเล็กน้อย ก็ทำให้สายตา การมองเห็น และการตัดสินใจแย่ลง เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิต
ในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ประชาชนจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดจำนวนมากนะคะ ทางสสสและเครือข่ายจึงเดินหน้ารณรงค์ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เนื่องจากการดื่มและขับเป็นสาเหตุสำคัญของอุบัติเหตุค่ะ
ข้อมูลจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระบุว่า ช่วงเวลา เจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ครั้ง เสียชีวิต สามร้อยสามสิบสาม ราย บาดเจ็บ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน เป็นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถ ยี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ข้อมูลจากสำนักงานศาลยุติธรรม สรุปยอดรวมสถิติคดีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก ที่เข้าสู่การพิจารณาพิพากษาของศาลชั้นต้นทั่วประเทศ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คดีเมาแล้วขับสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และด้วยเป้าหมายที่ต้องการลดสถิติตัวเลขเหล่านี้ เพื่อเดินหน้าสู่ความท้าทายคือลดอุบัติเหตุเป็นศูนย์ สสส จึงได้สานพลังกับหลายภาคส่วน ทั้งสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุหรือสคอ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเครือข่ายระดับท้องถิ่น เดินหน้าสร้างค่านิยมดื่มไม่ขับให้ประสบผลสำเร็จ พร้อมเดินหน้ารณรงค์อย่างเข้มข้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สสเองนะครับเราเน้นย้ำถึงความสำคัญนะฮะของการดื่มแล้วไม่ขับแค่ดื่มเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับคำว่ากึ่มๆเนี่ยหมายถึงว่าแค่ยังไม่รู้สึกเมานะแค่รู้สึกกินไปแล้วเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายแล้วเนี่ยพวกนี้เกิดอันตรายได้หมดซึ่งการดื่มแล้วขับเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะฮะและทำให้เสียชีวิตกันต่อปีเนี่ยเราเสียชีวิตกันเกือบ สองหมื่น รายต่อปีนะครับซึ่งเราต้องร่วมลงมือทำงานกันอย่างเข้มแข็งนะครับเราไม่อยากเห็น
ซึ่งการทำงานของสสสและเครือข่ายมุ่งเน้นแนวทางป้องกันยึดมาตรการ สาม ด่าน คือ หนึ่ง ด่านตัวเอง ให้ประชาชนตระหนักในการป้องกันตัวเองและผู้อื่นจากการดื่มแล้วขับ สอง ด่านครอบครัว ให้คนในครอบครัวมีส่วนร่วมตักเตือนดูแลบุตรหลาน สาม ด่านชุมชน สนับสนุนสร้างตำบลสุขภาวะกว่า สามพัน แห่ง รณรงค์ตำบลขับขี่ปลอดภัย เครือข่ายกองร้อยอาสาจราจรหญิง ตั้งด่านชุมชนป้องปรามผู้ดื่มแล้วขับ ขับรถเร็ว ไม่สวมหมวกนิรภัย รณรงค์ให้ร้านค้าและประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่จำหน่ายให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ไม่ส่งเสริมการขาย ลดแลกแจกแถมทุกประเภท และขายในเวลาที่กำหนดเท่านั้น รณรงค์ให้สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และขอให้มีการตรวจแอลกอฮอล์ในผู้ขับขี่ทุกราย นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายสนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัด เฝ้าระวังในพื้นที่อำเภอเสี่ยง สองร้อย กว่าอำเภอ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่จะถึงนี้นะครับสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุเนี่ยเราทำหน้าที่หลักๆในเรื่องของการรณรงค์และการประชาสัมพันธ์เราทำการหน้าที่ในการเชื่อมโยงที่เราทำอย่างเงี้ย เราพยายามที่จะ ผลักดันให้ปัญหาอุบัติเหตุถนนเนี่ยเป็นปัญหาที่จะต้องร่วมมือกันทำทุกคนและขณะเดียวกันก็ต้องการให้ทุกคนได้ตระหนักว่า ในสภาพที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้มันมีความรุนแรงค่อนข้างมากมันก็เป็นโอกาสอันดีนะฮะที่ท้องถิ่นชุมชนได้ลุกขึ้นมาจัดการปัญหาแก้ไขเรื่องจุดเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็ช่วยปกป้องชีวิตคนในพื้นที่ครับ
งานด้านความปลอดภัยทางถนนจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดไปพร้อมกับการรณรงค์ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำการเมาแล้วขับสะท้อนให้เห็นความบกพร่องต่อความรับผิดชอบส่วนรวมโดยเฉพาะกลุ่มเมาแล้วขับซ้ำๆที่แม้ถูกจับกุมประพฤติแต่ยังไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขพฤติกรรมจนถูกหยิบยกเป็นหนึ่งในสาระสำคัญของพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีผลบังคับใช้ใหม่แล้วโดยผิดครั้งแรกอัตราโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ผิดซ้ำภายใน สอง ปี นับจากวันที่กระทำผิดครั้งแรก อัตราโทษเพิ่มเป็นจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี หรือเพิกถอนใบอนุญาต การดื่มแล้วขับรถได้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินมหาศาล การรณรงค์อย่างเข้มข้นจากทุกภาคส่วนไปยังประชาชนให้ตระหนักและสนใจเรื่องความปลอดภัยทางถนน รวมถึงเตรียมพร้อมทั้งรถ คน วางแผนการเดินทางล่วงหน้า จะยังผลให้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับจะมีจำนวนลดลงจากปีที่ผ่านมา
ดื่มไม่ขับนะคะ แค่กรึ่มๆก็ถึงตายค่ะ ความคึกคักจากการบริโภคแอลกอฮอล์ของคุณ อาจจะเป็นจุดจบของตัวคุณเองแล้วก็ชีวิตของคนอื่นได้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ